ชอบได้แชร์สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มีในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะโพสต์สิ่งต่างๆนะคะ ลงบนโซเชียลซึ่งบน Social Media เนี่ยก็มีหลากหลายในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะดาวมีช่วงเวลาไหนนะคะที่เหมาะสำหรับการโพสต์ในแต่ละสื่อ Social Media ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG Twitter หรือว่า Line นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราเลือกมาให้นะคะ ก็จะเป็น 5 ตัวหลักๆนะคะของ Social Media ซึ่งจะมาบอกให้เพื่อนๆสมาชิกได้รู้กันว่าเวลาไหนบ้างนะคะ ที่จะเหมาะแรกเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Facebook ซึ่งอันนี้ค่ะ Facebook เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันแรกที่มีคนนะคะให้ความสนใจหรือว่าเข้ามาดูมากกว่า 94% นะคะที่มีคนเนี่ยใช้งานในเรื่องของตัว Facebook นั่นเอง แล้วเวลาไหนบ้างนะคะที่จะเหมาะในการโพสต์โดยหลักๆนะคะสำหรับตัว Facebook เนี่ยจะมีคนนะคะที่เขาใช้เวลาในการเข้ามาดู ก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ช่วงก่อนเข้างานนั่นเองนะคะ เช้าก็คือ 8 โมงถึง 9 โมงนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นช่วงแต่เวลาเที่ยงตรงไปจนถึงบ่ายโมง อันนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลานะคะ ที่เวลาเราโพสต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีโอกาสการเข้าถึงหรือว่ามีคนเนี่ยเข้ามาดูข้อมูลของเรานะคะ ได้มากกว่าเวลาปกตินั่นเอง อีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะสำหรับ Facebook นะคะ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยเฉพาะวันพฤหัสไปจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเวลา 10 โมงถึงเที่ยง เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่เล่นแอปพลิเคชันโซเชียลในเรื่องของตัว Facebook อยู่ ก็อย่าลืมเอาเวลานี้ไปโพสต์กันนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวโซเชียลตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว YouTube เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยม แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ คนที่เข้ามาเล่น YouTube เนี่ยก็มักจะเข้ามาในการ search หาในเรื่องของเพลงนะคะวิดีโอหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ ที่เขาสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษ การทำอาหารต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับการที่เราจะโพสต์ในเรื่องของ YouTube เนี่ยควรจะทำเป็นวิดีโอในระยะเวลาที่ไม่ยาวนานจนเกินไป แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีภาพวิดีโอมีเสียงอะไรให้มันน่าสนใจนั่นเอง ซึ่งในส่วนของ YouTube นะคะ 94% อีกเหมือนกันที่มีคนนะคะให้ความสนใจ เหมาะหรือว่าใช้เวลาช่วงไหนในการโพสต์นะคะ แนะนำเลยว่าควรจะเป็นช่วงวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาดู YouTube นะคะเขาก็จะใช้ช่วงเวลาประมาณเที่ยงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ หรือว่าในช่วงวันหยุดก็จะเป็นช่วง 9 โมงถึง 11 โมงนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีวิดีโอแล้วจะเลือกลงนะคะในเรื่องของช่อง YouTube เวลานี้แหละค่ะจะเป็นช่วงที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถดึงคนนะคะให้เขาเข้ามาดูข้อมูลของเราที่อยู่ใน YouTube ได้มากนั่นเองนะคะ ส่วนอันที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นโซเชียลที่คนเนี่ยให้ความนิยมนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของตัว LINE นั่นเอง LINE นะคะจะสามารถโพสต์ได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งโดยปกติในเรื่องของ LINE เนี่ยเราสามารถโพสต์ได้ทั้งรูปภาพวิดีโอนะคะ และกลุ่มคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานนะคะ รวมไปถึงนะคะวัยที่เป็นวัยรุ่นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะเปอร์เซ็นต์ของ LINE นะคะที่มีคนเข้าถึงหรือว่ามีคนเข้ามาเล่นนะคะ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะอยู่นะคะไปที่ 55% กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น LINE จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งและนี่คือเรียงลำดับมาให้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Facebook นะคะลำดับที่ 2 ก็คือ YouTube ลำดับที่ 3 นั่นก็คือ LINE ซึ่งใน LINE เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่เราแนะนำนะคะ 11 โมงไปจนถึงบ่ายโมงตรง และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเย็นนั่นเองก็คือ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ช่วงเวลานี้แหละค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่คนเนี่ยเข้ามาไถเพื่อดูข้อมูลใน LINE ของเรา ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่มีข้อมูล LINE อยู่นะคะ สามารถที่จะใช้เวลานี้ในการโพสต์ขายของ หรือโพสต์เรื่องราวต่างๆนะคะที่จะให้คนเข้ามาติดตาม รวมไปถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น LINE ธรรมดาหรือว่า LINE แอดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น LINE Official นะคะ ทั้ง 3 ส่วนของคำว่า LINE นะคะ สามารถใช้เวลานี้เนี่ยในการโพสต์ได้เลยนะคะ ส่วนอันดับที่ 4 นะคะ อันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับ Social Media อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแอปที่มีคนเนี่ยเข้าถึงหรือว่ามีการเล่นนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัว Instagram นั่นเอง หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า IG นะคะ ซึ่ง IG ตัวนี้นะคะมีคนที่เขาเข้ามาดูข้อมูลนะคะ หลักๆนะคะบอกเลยว่าส่วนของ IG เนี่ยเพศผู้หญิงนะคะจะเป็นกลุ่มที่เข้ามาเล่น IG มากที่สุดนะคะ แล้วก็ในกลุ่มนี้เองนะคะมีเปอร์เซ็นต์ถึง 65% ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นอีกโซเชียลหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยไม่ควรพลาด โดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่า IG นะคะกลุ่มเป้าหมายของเราหลักๆ คือกลุ่มผู้หญิงนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้เวลานะคะในการดูข้อมูลใน IG ต่างๆเนี่ยในช่วงที่เหมาะสมเลยจริงๆนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงเที่ยง 11 โมงครึ่งนะคะ ไปจนถึงบ่ายโมงครึ่งนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ อีกช่วงเวลาหนึ่งที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเวลา 6 โมงไปจนถึง 4 ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ IG เนี่ยช่วงหลักๆ 2 ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่จะทำให้เรานะคะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้านั่นก็คือกลุ่มผู้หญิงนั่นเอง การโพสต์นะคะ หรือว่าการใช้ข้อมูลเนี่ยไม่ควรจะยาวจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะ IG เต็มที่อยู่ที่ประมาณ 1-3 นาทีนะคะ หรือว่าถ้าเป็นรูปภาพเนี่ยก็ควรจะบอกหรือให้ข้อมูลที่ชัดเจนไปเลยว่าเราขายอะไรทำอะไรอยู่นะคะ ดังนั้นในส่วนของตัว IG นะคะ จะเป็นอีกอันนึงที่จะทำให้เราเนี่ยเจาะกลุ่มลูกค้าได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนในวันหยุดหรือว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็สามารถใช้ช่วงเวลานี้ได้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดนะคะสำหรับช่วงบ่ายนะคะ หรือว่าเย็นของวันเสาร์นั่นเองนะคะ ส่วนในแอปพลิเคชันสุดท้ายซึ่งเป็น Social Media นะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็กำลังให้ความสนใจหรือว่าติดตามนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของตัว Twitter นะคะสำหรับ Twitter เนี่ยตอนนี้นะคะบอกเลยก็คือจะเป็นการทวิตหรือข่าวสารนะคะ ที่มีการอัปเดตข้อมูลเนี่ยเรียกว่าแบบกระชั้นชิดหรือว่าน่าติดตามนะคะ ซึ่งสำหรับ Twitter เนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดนิดนึงก็คือไม่ให้เราเนี่ยโพสต์หรือว่าทวิตข้อความที่ยาวจนเกินไป เพราะฉะนั้นสำหรับการทวิตนะคะ คือการอัปเดตข่าวสารล่าสุดณตอนนั้นเลย อย่างเช่นช่วงนี้โควิดมา ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ ดังนั้นการที่เรานะคะจะอัปเดตหรือว่าลงข้อมูลโพสต์ในเรื่องของ Twitter นะคะ แนะนำเลยว่าควรจะใช้ข้อความนะคะที่สั้นแล้วก็กระชับ แล้วก็บอกให้รู้เลยนะคะสำหรับ Twitter เนี่ยก็จะเป็นอีกอันนึงที่คล้ายๆกับ IG นั่นก็คือกลุ่มเป้าหมายหรือว่าคนที่ให้ความสนใจนะคะ มักจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้หญิงนะคะ กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงาน ส่วนถ้าช่วงอายุนะคะ 65 ขึ้นไป 45 65 เนี่ยเราเป็นอย่างที่ Facebook เป็นหลักนั่นก็จะให้ความสำคัญที่ดีกว่าในการโพสต์นั่นเอง ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะสำหรับ Twitter นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะที่คนเนี่ยจะเข้ามาดูกับอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะก็คือ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะสำหรับช่วงเวลาหลังเลิกงาน เพราะคนจะเข้ามาอัปเดตหรือว่าดูข่าวสารว่าวันนี้เนี่ยมีหัวข้อทวิตอะไรที่น่าสนใจหรือกำลังเป็นประเด็นอยู่นั่นเองนะคะ แล้วการที่เราจะโพสต์สำหรับ Twitter พยายามเน้นรูปภาพนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตข่าวสารที่ค่อนข้างจะสั้นและกระชับให้เข้ากับข้อความนั่นเองนะคะ นี่คือ Social Media นะคะ 5 ตัวสำคัญนะคะที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ เรียงลำดับความน่าสนใจหรือว่าจำนวนคนนะคะที่เข้ามาดูหรือมาใช้บริการนั่นก็คืออย่างแรกเลยจะเป็น Facebook อย่างที่ 2 ก็เป็น YouTube อย่างที่ 3 นั่นก็คือ Line อันที่ 4 คือ IG และอันสุดท้ายนั่นคือ Twitter ทั้ง 5 แอปพลิเคชันนะคะของ Social Media อันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยสามารถเลือกโพสต์นะคะ หรือเจาะจงให้มันตรงกลุ่มตรงเวลานะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโพสต์เรียกคนนะคะ และทำให้คนที่เขาสนใจเนี่ยได้ตรงจุดตรงเป้าหมายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับในเรื่องของการโพสต์โซเชียลทั้ง 5 อันนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องใส่นั่นก็คือแฮชแท็กนะคะแฮชแท็กที่ดีก็คือที่จะเป็น sharp หรือว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะอยู่ในมือถือเรานะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัวหนึ่งนะคะคำว่าแฮชแท็กนะคะหรือว่าการติดแท็กตัวนี้นะคะ จะมีผลต่อการค้นหาหรือว่าการ search ใน Google นั่นเองนะคะ เคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เรานะคะหาอะไรในข้อมูลของ Google นะคะ แล้วพิมพ์หัวข้อหรือคำค้นหาลงไปเนี่ยลูกค้านะคะก็มักจะเจอนะคะข้อความหรือภาพต่างๆนะคะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ ดังนั้นการติดแฮชแท็กนะคะที่มันตรงหมวดหมู่นะคะไม่ควรที่จะเข้าไปสู่หมวดหมู่อื่นนะคะ หลักๆ คือพยายามให้มันอยู่ในหัวข้อ หรืออยู่ในหมวดหมู่ที่เรานะคะโพสต์นั่นจะเป็นการดีที่สุดนะคะ เพราะจะทำให้คนเนี่ยสนใจและเวลา search หานะคะในอันดับต้นๆของ Google ก็จะเจอเรานั่นเองนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเรานะคะทำแฮชแท็กนะคะที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าเกินจากสิ่งที่ครอบคลุมไปนะคะ ก็อาจจะมีผลนะคะก็คือทำให้เกิดการผิดพลาดหรือว่าความไม่น่าสนใจ เกิดความเพิกเฉยต่อการเลือกสินค้านั่นเองนะคะ และนี่คือ 5 อันดับนะคะ ในส่วนของการเลือกแอปพลิเคชันที่เป็น Social Media ในการที่เราจะโพสต์ในแต่ละช่วงเวลาให้เหมาะสมนะคะ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกนะคะที่เข้ามาดูในเรื่องของไลฟ์นี้แล้วนะคะ ที่เป็นวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมเอาไปโพสต์ให้เหมาะสมตามช่วงเวลานะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเวลาที่เราโพสต์เหมาะสมนั้นจะดึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นเลยทีเดียวค่ะสำหรับอันนี้สวัสดีนะคะ